دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا رجزا أليم، واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم، دمدم عليها ربنا.
ในยุคที่สังคมหันมารณรงค์ให้ใช้ถุงยางอนามัย คล้ายกับเป็นการประกาศว่าการมีเพศสัมพันธ์กระทำได้โดยชอบธรรม ขอแค่รู้จักป้องกันอย่าให้ตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ อย่าให้ติดโรคก็เพียงพอแล้ว ในขณะที่การรักนวลสงวนตัวถูกเก็บไว้ในหีบแห่งความคร่ำครึ ความจริงแล้วความสูงส่งของความเป็นมนุษย์ในฐานะผู้รู้จักผิดชอบชั่วดี ถูกตีค่าอย่างฉาบฉวย แค่ตัวเลขทางสถิติขององค์การด้านสุขภาพและอนามัยเท่านั้นหรือ อิสลามคือศาสนาที่ประทานมาเพื่อความสงบเรียบร้อยดีงามของสังคม อิสลามไม่ได้บอกให้มนุษย์ตัดขาดทางโลก แต่อิสลามยอมรับเรื่องความต้องการตามธรรมชาติของมนุษย์ ความสวยงามของความรัก และให้ทางออกสำหรับเรื่องนี้ด้วยการส่งเสริมให้ชายหญิงแต่งงานกันอย่างถูกต้อง เพื่อสร้างครอบครัวที่มั่นคง สร้างประชาชาติอิสลามต่อไป
คุณอับดุลคอลิก ข้าพเจ้าทำการนิกะห์ท่านกับนางสาวฮามิดะห์บุตรของข้าพเจ้า โดยมะฮัรตามที่ตกลงกัน
ข้าพเจ้า อับดุลคอลิก รับนิกะห์นางสาวฮามิดะห์ บุตรสาวของท่าน ด้วยมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
แต่ทุกวันนี้ผู้ปกครองกลับตั้งเงื่อนไขที่ทำให้การแต่งงานเป็นเรื่องยาก บางบ้านกว่าลูกหลานจะได้มีคู่ครอง จะต้องมีรถ มีบ้าน หรือมีค่าสินสอดเป็นหลักแสนหลักล้าน จึงเกิดคำถามว่ากำแพงเหล่านั้นมีขึ้นเพื่อความมีหน้ามีตาของพ่อแม่ หรือเพื่อชีวิตที่ดีงามของลูกกันแน่ เมื่อการพยายามทำตามหลักการศาสนากลายเป็นเรื่องยากเย็น ดังนั้นจงอย่าแปลกใจ ถ้าลูกหลานของคุณจะเลือกทางที่ง่ายกว่า นั่นคือการทำซินา พ่อแม่ที่ส่งลูกมาเรียนไกลบ้าน เคยรู้หรือไม่ว่าชีวิตที่หอพักไม่ได้ขาวสะอาดอย่างที่คุณเห็น
ตอนที่ไปอยู่หอที่ในเมืองเนี่ยให้เหตุผลกับพ่อแม่ว่ายังไงคะ
ก็ขอแบบว่าขอไปทำรายงานกับเพื่อน มีงานเยอะมีงานมากแบบบอกแต่เรื่องเรียนทั้งนั้นเลยที่อยากไปอยู่กับเพื่อน
คือให้เหตุผลดีๆกับพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องเรียน
ใช่ ใช่
แล้วที่จริงที่เราอยากไปอยู่หอในเมืองเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวไงพี่ไปมันมี เพื่อนเพื่อนมันก็เที่ยวก็อยากเที่ยวบ้างก็อยากลองไงก็เลย ลองอยู่ลองไปเที่ยว
แล้วพอไปอยู่ในเมืองแล้วมันสนุกมันดีกว่าอยู่ที่บ้านยังไงคะ
มันไม่มีคนมา กักขังอ่ะอย่างสมมติอยู่บ้านใช่ไหมก็จะไปเที่ยวเดี๋ยวพ่อก็บอกไม่ต้องไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่หอมเหมือนสบายอ่ะอยากไปก็ไปอ่ะกลับกี่โมงก็กลับ
จากที่เห็นทางหน้ารามนะคะซอย53ที่เห็นเองก็คือเป็นเด็กจาก3จังหวัดมา แล้วก็ มาอยู่ก็มาเช่าหอพักก็อยู่คนเดียวแต่ว่าที่เคยเห็นก็คือมีผู้ชายเป็นกาเฟนนะคะไม่ใช่มุสลิม แต่น้องคนนี้เขาก็ใส่ฮิญาบก็คือดูข้างนอกก็คือเรียบร้อยก็คุยกับเราก็ให้สลามน้องคนนี้ได้ไปปรึกษากับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยบอก เรื่องแฟนว่าเนี่ยอยู่ที่นี่มีแฟนก็คืออิสระอันนี้คือเขาพูดเหมือนกับเขาพูดตรงๆเลยไม่ได้ปิดบังว่าเขา อะไรนะเขาคบกับกาเฟสอยู่เขาก็บอกว่า เราต้องเปิดโอกาสให้กับคนกาเฟสเพราะว่าในเมื่อเราเป็นมุสลิมเราก็ต้องอะไรนะ เปิดใจให้กว้างเขาเหมือนกับเขาสนใจอิสลาม แล้วก็ยังไงอ่ะเขาสนใจอิสลามเนี่ยเราต้องให้โอกาสเขาโดยที่น้องผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นสื่อให้เขาบอกอย่างนั้นนะคะ
เมื่อชีวิตในหอพักคือเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ตามความต้องการด้านมืดของตัวเอง การออกเที่ยวกลางคืนนำไปสู่การคบเพื่อนต่างเพศ โดยมีปลายทางคือการทำซินา
เพื่อนหนูนะ อยู่ดีๆก็มาบอกว่าอยากรู้ไหมว่าเราอะมีแฟนกี่คน เดี๋ยวเอาสมุดมามันเอามานั่งเขียน บอกรายชื่อเรียบร้อยว่าคนนี้ได้เมื่อไหร่ได้วันที่เท่าไหร่บอกหมดเลย
จดแต้ม
จดแต้มใช่ใครมีมากนี้
เรียกว่าจดแต้ม
จะเป็นเขาจะเป็นดาว
จากความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน ค่อยๆพัฒนาไปถึงขั้นอยู่กินฉันผัวเมีย หอพักส่วนใหญ่จึงมีภาพกระโปรงนักศึกษาตากร่วมราวเดียวกันกับกางเกงนักศึกษาชายอย่างเปิดเผย รายการหลุมดำได้ใช้พื้นที่ของเมืองเชียงใหม่เป็นกรณีศึกษาเรื่องการอยู่ก่อนแต่งของนักศึกษา ซึ่งหมายความว่าสังคมเมืองใหญ่อื่นๆ อย่างหาดใหญ่ ภูเก็ต ล้วนมีปัญหาไม่แตกต่างกัน โดยเฉพาะที่กรุงเทพพบว่าหอพักที่อยู่รายรอบมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งมีลูกหลานมุสลิมจากภาคใต้นิยมมาศึกษานั้น มีการเช่าหออยู่กินกันเป็นคู่ จนกลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว
ถ้าพี่เดินเข้าไปในหอพักที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะเจอทุกหอไหมว่าแบบเด็กวัยรุ่นมาอยู่ร่วมกันอ่ะ
เกือบทุกหอค่ะ100คู่เหรอพี่
อืม
80 90ได้นะพี่
มันมีเหตุผลหรือปัจจัยอะไรคะที่ทำให้แบบ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายต้องมาอยู่ร่วมหอเดียวกันเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นอัตโนมัติมันเป็นแบบ ธรรมเนียมมันเป็นยังไงไปเลยนะพี่ก็คบกันไปได้สักพักหนึ่งใช่ไหมพี่
อืม
แล้วเสร็จ ถ้ามันมีอะไรกันอย่างนี้ถ้ามันมีอะไรกันเสร็จใช่ไหมมันก็ต้องแบบเป็นอะไรที่แบบ มันต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะพี่ไม่รู้นะมันเป็นอย่างนี้ทุกคู่อะ มันเป็นธรรมดามันเป็นปกติ อย่างหนูไปหอเพื่อนใช่ไหมเห็นเขาเดินออกจากห้องมาเป็นคู่ใช่ไหมเวลาเขาออกไปกินข้าวอะไรมันก็ธรรมดาเราก็เฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่สงสัยไม่แปลกใจอะไร
อืมคือเรียกว่าในหอนี่คืออยู่กันเป็นคู่เป็นคู่จนเราแบบเราคุ้นชินกับภาพที่มันปรากฏ
ใช่
อืม
มันชินมันแบบมันเป็นธรรมดาไปแล้วพี่เหมือนถ้าพี่เห็นตามข้างนอกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบซ้อนมอไซค์กันเป็นคู่เป็นคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ว่าเด็กเด็กไม่ว่าเด็กจะอายุแบบ13 14ขึ้นนะพี่มันก็เป็นคู่เป็นคู่มาอยู่แล้วเราก็ทำเหมือนกับคู่อื่นๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
ไม่เห็นจะไม่ต้องสนใจใครอย่างเงี้ย
ถ้ากรณีที่เด็กที่ไม่มีความตั้งใจเรียนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงมาอยู่หอเนี่ยนี่เอาผู้ชายขึ้นไปพ่อแม่ไม่รู้นะ
เด็กที่ไหนอะครับ
เด็กที่ภูเก็ต
ภูเก็ต
ก็เจ้าของหอเห็นเอ๊ะ ล็อกประตูหายไปไหน2-3 วัน ถามเพื่อนนอนไหม ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็ ไม่ทราบว่าอยู่หอเดียวกันหรือไม่นะแต่เช้าวันเสาร์เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ออกไป เราอะ ไม่ได้ตั้งใจจะมองหรอกแต่เขาเห็นเราปั๊บเนี่ย เดินกันมาอย่างนี้นะพอเห็นเราออกรั้วปั๊บเด็กผู้หญิงจะเดินเร็วขึ้นเด็กผู้ชายจะช้าลงเพื่อห่าง ห่างเสร็จแล้ว พอพ้นจากเราก็คือไปตลาดไปแต่เช้านะเหมือนคู่สามีภรรยาไปจ่ายตลาดน่ะ